สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันก่อน หวยฮานอยเด่นที่หก ที่เจ็ด เด่นไปที่หกที่เจ็ดนะครับ เขียนให้เลยไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวกให้ดู ก็จะมี หกเจ็ด หกแปด หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกห้า ใครอยากกันก็กันเจ็ดเจ็ด หกหกก็ได้ กันเบิ้ลฮานอยมันชอบเบิ้ล เจ็ดแปด เจ็ดห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชุดนะครับ ถ้าเบิ้ลก็ หกเจ็ดชุด เขียนให้เลยไม่ต้องรีรอปกติ เขียนมั่วๆอยู่ ปกติเด่นที่เลขหนึ่งเลขสอง เด่นที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ จะมี หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนี่ก็เด่น สองสาม สองห้า สองเจ็ด ปกติก็จะได้หลายหางอยู่ แล้วแต่สูตร บางทีก็น้อยหาง บางทีก็มาก วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ เด่น หนึ่ง กับสองเหมือนกัน หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เขียนให้เลยไม่ต้องรีรอ ถ้าเอาสูตรบวกมาให้ดูมันชักช้า สองสามสองห้าสองเจ็ด สองสาม สองห้า สองเจ็ด ลาว ลาวเด่นที่เลขแปดเลขเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ถ้าจับวินก็เอาพวกนี้แหละมาวิน กันไว้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ได้ วินก็แปดเก้าหนึ่ง วินสามตัวนะครับ แปด เก้าแปดศูนย์ แค่นี้แหละ มันจะเยอะเกิน อันนี้กัน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ